Good morning เพื่อนๆ Guten Tag มาแล้วมาแล้วที่เก่าเวลาเดิมสาระดีดี ยินดีต้อนรับนะคะ แลกเปลี่ยนไอเดียดีดีให้กัน มีคนก็เลยจัดให้มีคนถามมาว่า ถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกาย การลด รีดไขมันการลดหน้าท้องนี้ มีวิธีอื่นไหม วิธีนี้ได้ผลดีมากเหมือนกันไปเลยค่ะ ง่ายๆ ในครัวของท่านมีอะไร บ้านเรา อันนี้ก็ ป้องกันการเป็นหวัดเป็นไอได้ด้วยดีดีจมูกโล่งนะคะ ไปรีด ไขมันกับอันเนี้ย ง่ายๆในครัวเรา อันนี้เป็นที่ในครัว อีกแก้วนี้เป็น ขิงนะคะ ขิงวิตากแห้งมาจากเมืองไทยดูสิ เราก็มาต้ม น้ำ เคี่ยวให้มันจะออกเหลืองๆอย่างนี้เลยค่ะ ก็ นะคะ จะออกเหลืองๆแก้วหนึ่งแก้วช็อต อีกแก้วหนึ่งก็เป็นพริกไทย พริกไทย พริกไทยสำหรับพริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำ แต่เวลาเราจะมีน้ำร้อนๆน้ำอุ่นๆ เราก็จะ เอามาใส่ ตรงนี้ก็หมุน หมุนลง หมุนลงใส่น้ำร้อนแค่นี้ค่ะ ช็อตสองแก้ว อันนี้ขิง ขิงหั่นเป็นแว่นๆแล้วตากให้แห้งอุณหภูมิ ตากมาจากเมืองไทยนะคะ นะคะ อันนี้แห้งๆตากมาเป็นแพ็ค ถ้าบ้านเรา นี่ค่ะ แค่นี้หรือบางคนจะเป็น ถ้าแห้งมันเก็บได้นานใช่ไหมคะ บางทีวิวิก็จะทำเป็นขิงสด ขิงสดๆก็ต้มน้ำขิงบ้านเรานั่นแหละ นะคะ นี่สาระดีๆ จะเอาช็อตไหน ครัววิวิวันนี้ น่ารักไหมดื่ม ง่ายๆ บางคนไม่มีเวลา ดื่มอันนี้มันจะออกเฟื่อนๆหน่อยนะคะ ดื่ม น้ำขิงบางคน ถ้าธรรมชาติอาจจะเหยาะน้ำผึ้งลงไปก็ได้ค่ะ แต่อันนี้วิวิจะชอบทานน้ำขิง อันนี้ทานแบบนาตูทานแบบทานแบบ ไม่มีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็อีกแก้วนี้ก็เป็น รีดไขมันสุดยอดหน้าท้องไม่มีหรอกค่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็น พริกไทยดำนะคะ บด แล้วก็ใส่น้ำอุ่นกระดกเลย <laughs> นะคะ นี่แหละวิธีนี้ แล้วก็ เห็นผลค่ะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ท้องไขมันตรงไหนที่เป็นเหนียงเหนียงเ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 นียงช่วง ใช่ไหมเราอาจจะเป็นตรงเอว ผู้หญิงเราก็ต้อง อยากเอวคอด อยากแขนเรียวขาเรียวนะคะ ถ้าคนไหนมีไขมันสะสมเยอะ เพราะว่า บางท่านจะชอบทานเนื้อใช่ไหมล่ะ บ้านเราตัวดีพวกเนื้อมันๆ เนื้อย่างกระทะทั้งสี่แม่ไม่เอาไม่เอาทาน วิชอบทานปลาค่ะตอนนี้ อายุเยอะหันมาดูแลสุขภาพนะคะ ไปเลยสาระดีดีพริกไทยง่ายๆ สมุนไพรในครัวของเรานี่แหละค่ะ นะคะ บางคนก็จะเป็นชามะนาวรีด ไขมัน พวกผลไม้ที่เป็นเปลือกเปลือกส้มเปลือกมะนาวนี่ดีสุดยอดเหมือนกัน แต่วันนี้นำเสนอง่ายๆนะคะ น้ำขิงแล้วก็น้ำพริกไทย แก้วเล็กๆ ทานวันละแก้วสองแก้ว แล้วก็จะเราก็เหงื่อจะแตกออกแล้วก็จะรีบวิ่งเข้าห้องน้ำวิธีนี้เป็นวิธีรีดไขมันที่ดีที่สุดแล้วง่ายๆ บางคนไม่ชอบ ไม่มีเวลาไปวิ่ง หรือบางคนไม่ชอบออกกำลังกายแบบหนักๆ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ออกกำลังกายรีดไขมันด้วยวิธี ง่ายๆได้ผลค่ะ ตอนไปเมืองไทยสองเดือนวิวีตักเอาตักเอา อาหารบ้านเรามันอร่อย แต่พอดีเริ่มอึดอัดก็เลยมาลดได้ผลค่ะสองอาทิตย์ อยากคนดีหุ่นสวยนะคะ รีดไขมันไปกับน้ำขิงแล้วน้ำพริกไทยดำ บาย Vivi ช่องไทยสวีทนะคะเพื่อน แลกเปลี่ยนการสาระดีดีนะคะ น่ารักไหม วันนี้อากาศดีเดี๋ยวจะไปปลูกต้นไม้ต่อชอบดอกไม้ค่ะ อันนี้ดอกส้มน่ารักเนาะต้นเล็กๆก็เอามาประดับไว้ในครัว ให้บรรยากาศดูสิ สีเหลืองก็สวย มันดอกต้นนิดเดียวดอกเยอะๆนะ อันนี้สวยไหมนะคะ สาระดีๆ ขิงน้ำขิงแล้วก็น้ำพริกไทยดำ รีดหุ่นหุ่นดีหุ่นสวยไปด้วยกันเลยค่ะ บ๊ายบายเพื่อน คลิกให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับ Vivi หน่อยนะคะ love love ทุกคน บ๊ายบาย